โอ้เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะเห็นไหมคะตรงนั้นค่ะ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยนี่ไง ขึ้นเร็วมากเลยนะ
ขึ้นเร็วมากทุกคนมีใครเห็นบ้างเมื่อกี้เอเห็นทุกคนขึ้นเร็วมากไม่รู้ในกล้องทันไหมค่ะเพราะเราดูฟ้าอยู่ ก็เลยไม่รู้ว่าในกล้องเขาเห็นกันไหมมีใครเห็นไหม เอาสิ ทุกคนตอนนี้นะคะถึงตรงลานนาคาแล้วนะคะเป็นจุดไฮไลท์เลยนะคะของสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะกำลังอยู่ใน งานบุญบั้งไฟนะคะอยู่ที่ลานนาคาเบิกฟ้านะคะจังหวัดหนองคายค่ะสำคัญมากๆนะคะสำหรับพี่น้องชาวอีสานนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นพญานาคนะคะเจ็ดเศียรค่ะอยู่ที่ลานนาคาเบิกฟ้านะคะอำเภอโพนพิสัยค่ะริมฝั่งโขงทั้งหมดเลยนะคะก็อัดแน่นไปด้วยคนคนก็จะจองนั่งกันตรงริมๆนะคะ นี่เขาก็จะมีขายของนะคะเป็นงานเหมือนงานเทศกาลทั่วไปนะคะแต่ว่างานนี้เนี่ยคนจะเยอะมากทั้งชาวต่างชาติก็มีนะคะแล้วก็คนในพื้นที่ด้วย นี่เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้เลยก็คือตรงลานนาคาเลยนะคะ เราก็จะนั่งรอไปพร้อมๆกับพี่น้องชาวอีสานทุกคนนะคะที่นั่งอยู่ตรงนี้ซึ่งตรงนี้ก็คือริมแม่น้ำโขงเลยนะคะ อยู่ทางนู้นค่ะ ตรงนู้นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ลองดูในไลฟ์สด ไหน ไหน ขึ้นแป๊บเดียวเอหันไปแป๊บเดียวทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้เห็นไหม ใช่ไหมคะ
อันนี้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอ่ะจาก ประวัตินะจากประวัติศาสตร์
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
โพนพิสัยครับขึ้นอันดับหนึ่งเลย
โพนพิสัยขึ้นอันดับหนึ่งนะคะ
ใช่
มีคนพื้นที่เล่าให้เราฟังเลยนะคะตอนนี้
อันนี้อ่าน Google มา
โอเคค่ะ
ทำการบ้านมาก็เลยมาตรงนี้
รับบทเป็นพิธีกรให้กับช่องเราได้นะคะ โอ้เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะเห็นไหมคะตรงนั้นค่ะ โอ้ย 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 อยู่นานด้วยค่ะทุกคนเก็บภาพได้ด้วย
เฮ้ยนี่ไง เร็วมากเลยนะ
ขึ้นเร็วมากทุกคนมีใครเห็นบ้างเมื่อกี้เอเห็นทุกคนขึ้นเร็วมากจุดนี้เลยเมื่อกี้ตรงนี้มีใครเห็นบ้าง ไม่รู้ในกล้องทันไหมค่ะเพราะเราดูฟ้าอยู่ ก็เลยไม่รู้ว่าในกล้องเขาเห็นกันไหมมีใครเห็นไหมอะไรค่ะรอเรื่อยๆรอเรื่อยๆตอนนี้30นาที30นาทีผ่านไป 3-4 ลูกแล้วนะคะ ยังมีหวังค่ะทุกคนกล้องอะค่ะถ่ายอยู่ตรงบั้งไฟเลยนะคะแต่ว่าด้วยความที่มันเร็วมากๆค่ะมันเลยแบบ มองไม่เห็นนะคะเดี๋ยวรอลูกใหญ่ๆนะคะรอลูกใหญ่ๆค่ะ เห็นไหม ใช่ไหมแม่ ใช่ลูกสีชมพูใช่ไหมแม่แดงๆใช่ไหมแม่ เห็นไหมทุกคน เมื่อกี้ทันแล้ว สุดยอดเลย มีใครเห็นบ้างเมื่อกี้จับทันนะเมื่อกี้กล้องจับทันนะคะนาทีที่46ประมาณ55นะคะ50ตอนนี้นะคะขึ้นประมาณ5ลูกนะคะที่รู้แต่ว่าที่เห็นด้วยตาเอเองเนี่ยประมาณ2ลูกส่วนที่กล้องจับทันเนี่ยคือลูกเมื่อกี้เลยนะคะเมื่อกี้เลยนะคะ เดี๋ยวรอ ดึกอีกสักนิดนึงนะคะเพิ่งหันไปเห็น เยอะไปอีกคนแน่นขนาดเลยแต่ตรงที่เอยืนนี่จะแบบ โล่งๆให้เอหน่อยนะคะตรงนี้ มีคนจุดโคมไฟแล้วหล่นใส่ตรงพญานาคเจ็ดเศียร ทำยังไงคราวนี้ ไหม้แล้วไหม้แล้วโอ้ย โอ้ย จริงๆควรจะลอยแบบ หล่นแล้วค่ะหล่นลงมาแล้ว108 บาทนะคะที่ท่านมาโยนเมื่อกี้108 บาท เอาละเลขมันจะมาจากไหนเอ็มไม่ได้ เล่นขนาดนั้นแต่ว่าจะหาเลขได้ไหมซื้อลอตเตอรี่ค่ะค่ะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้นะคะเอได้ทำการไลฟ์สดนะคะเป็นระยะเวลา3ชั่วโมงเป็นการไลฟ์สด ดูบั้งไฟพญานาคนั่นแหละค่ะแล้วก็เห็นด้วยเดี๋ยวเอจะให้ คนตัดต่อเนี่ยตัดคลิปให้ดูนะแต่เมื่อกี้เอก็พูดตรงนั้นไปแล้วแหละแต่ตอนนี้เอกำลังจะเดินกลับเดี๋ยวเอจะให้ทุกคนเนี่ยดูบรรยากาศงานนะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าๆ3 ทุ่มกว่าๆใช่ไหมคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะเพราะว่ารถเนี่ยจอดอยู่ข้างนอกนะคะไม่สามารถที่จะเอาเข้ามาได้ไปเดี๋ยวเอจะพาไปดูคนก็ซาซาลงแล้วนะคะตอนแรก ตอนช่วงประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งเนี่ยคนแน่นมากนะคะตอนนี้3 ทุ่มคนเบาบางลงแล้วค่ะ ข้าวจี ข้าวจี แบบว่ายังจีร้อนๆอยู่ตรงเตาผัดเส้นจันทร์
จ้านี่ครับเส้นทางจันทร์เป็นอย่างนี้ครับ
อุ้ย ผัดเส้นจันทร์ค่ะ เอาพ่อค้าหล่อด้วยนะคะเนี่ย อันนี้เมียค่ะ <laughs> อ๋อไม่ใช่ค่ะ
พ่อค้าโสดครับ ไม่มีเมียครับ
เอ้ ยมันจะขายดีนะเอามาสักสองดีกว่ายังไม่กิน
สูตรโบราณคิดสูตรได้เมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อนครับ
ถูกต้องค่ะทุกที่เป็นงี้ค่ะแล้วบรรยากาศในงานนะไม่ได้มีแค่ตรงลานนาคานะคะ คือรอบนอกในซอยต่างๆนะคะ ทุกคนก็ขายของเต็มไปหมดปีที่แล้วขึ้นน้อย
บ่ขึ้นซะเลยล่ะ
ไม่ขึ้นเลยเหรอคะปีที่แล้วโอ้โห
ผู้ใดมาปีนี้ยังดวงดีเติบอยู่เดะเนี่ยนะ
อ๋อก็คือใครมา
เพราะว่าไทยกาฬสินธุ์เพิ่นมาซื้อตำ
ปีนี้ดวงดี
บักฮุ่งมันเพิ่นก็ยังเว้าอยู่ได้ว่าเออผมดวงดีเนาะมาปีนี้ได้กิน
เอ อดีใจจังค่ะขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะค่ะทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะเอพาทุกคนเนี่ยมาดูบรรยากาศงานบุญบั้งไฟนะคะที่ปีหนึ่งเนี่ยจะมีแค่ครั้งเดียวนะคะก็คือขึ้น15ค่ำเดือน11นะคะยังไงเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอิ่มอกอิ่มใจพร้อมกับเอเพราะวันนี้เอตื่นเต้นมากๆแล้วถ้ามีโอกาสอีกก็จะกลับมาอีกนะทุกคน วันนี้ก็เดี๋ยวจะมีไฮไลท์ภาพแบบว่าเยอะๆเลยในบรรยากาศงานนะให้ทุกคนเหมือนได้มาเที่ยวกันเลยวันนี้ในจังหวัดหนองคายนะคะแล้วก็ครั้งหน้านะคะจะเจอกันที่ไหนนะคะก็คอยติดตามกันนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วก็ช่องเราด้วยนะคะแล้วไงเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ